สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับช่องมันบาง Channel ครับบรรยากาศตอนเช้าครับผม ตอนนี้นะครับกะ อยู่ในช่วง เดือนมีนานะครับก็มีฝนแหลกลงมาแล้วนะครับผม มื้อนี้ก็จะมาอัปเดต เป็น ข่าแดงอ่อนนะครับที่ผมได้บำรุงไว้ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะครับเป็นช่วงหน้าแล้งนะครับ มาดูกันครับว่าที่ผมบำรุงข่าไว้นะครับได้ผลตามที่ผมได้บอกไว้ในคลิปก่อนหน้านี้บ่นะครับผม มาดูก่อนนี้กันเลยครับผม นี่ครับผมตอนนี้ก็เริ่มแตกกอแล้วนะครับผม เริ่มมีหน่ออ่อนขึ้นมาแล้วครับนี่ครับ สามารถเก็บผลผลิตได้เลยนะครับผม หรือจะเอาไว้เป็นหน่อพันธุ์ก่อนก็ได้นะครับผมพี่น้อง หนึ่งเดือนนะครับเก็บผลผลิตได้นะครับ ถ้าไผปลูกข่าตามที่ผมแนะนำไว้นะครับผม เบิ่งครับตอนนี้ก็กำลังวางระบบน้ำ นี่ครับพี่น้อง ข่าแดงอ่อนนะครับ การดูแลกะ ถ้าไผยังไม่ทันเบิ่งกับผมเดี๋ยวแนะนำคร่าวๆนะครับมันมีคลิปที่ผมเคยลงไว้อยู่นะครับ การใส่เป็นการพรวนดินรอบๆนะครับพรวนดินรอบๆกอข่า ลำใดที่แก่นะครับลำจั่งซี้นะครับเดี๋ยวก็ ค่อยเริ่ม ตัดออกนะครับผมตัดปลายที่มันแก่ออกนะครับ ก็ใส่ฟางคลุมไว้นะครับพรวนดินรอบๆใส่ปุ๋ยแล้วก็คลุมฟางครับผม เบิ่งครับกำลังแตกกอ นี่ครับ เก็บผลผลิตได้เลยนะครับตัวนี้หรือจะเลือกหน่อที่สมบูรณ์เก็บไว้ก็ได้นะครับเป็นหน่อพันธุ์ ครับเริ่มแตกกอหมดแล้วครับ ครับ เดี๋ยวพาเบิ่ง ก่อนอื่นนำครับผม อย่างกอนี้นะครับก็ปลูกใหม่นะครับเป็นกอที่ปลูกใหม่ ก็ยังบ่ทันมี อิหยังเปลี่ยนแปลงนะครับถ้าใครเห็นจังซี่นะครับปลูกมาประมาณสองสัปดาห์หรือหนึ่งเดือนนะครับยังบ่ทันแตกกอกะ อย่าเพิ่งตกใจนะครับรดน้ำบำรุงไปเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวหน่ออ่อนที่อยู่ข้างๆเขาก็จะแตกกอขึ้นมาใหม่ครับ ครับนี่ครับ กำลังแตกกอครับ ถ้าเก็บขายจิ้มขายกะตกหน่อละหนึ่งบาทนะครับประมาณหน่อละหนึ่งบาทนะครับขายทั้งกอเอ้ยขายทั้งหน่อนะครับผม ตอนนี้ระบบน้ำก็ใส่ได้แล้วนะครับ ครับ กอนี้ก็ หน่อกำลังออกเลยครับ เป็นการทำข่านอกฤดูนะครับทำข่าอ่อนให้ออกในฤดูแล้งนะครับ ให้สามารถเก็บผลผลิตได้นะครับนี่ครับ หน่อนี้ก็ ออก เป็นสีนี้เลยนะครับ สีชมพูครับ นี่ครับ ปลูกไม้กะกำลังแตกกอครับนี่ครับเป็นกอที่ปลูกไม้ ปลูกใหม่อายุหนึ่งเดือนนี่ครับกำลังแตกหน่อบวบขึ้นมาเลยครับก็เก็บไว้เป็นหน่อพันธุ์ก่อนนะครับหน่อนี้ นี่ครับ มาพี่น้องลำ สวยๆเลยครับแล้วก็มี หลายหน่อเลยครับกำลังแตกกอขึ้นมานี่ครับสังเกตจะเห็นเป็นดินที่ผม ขุดขึ้นมากลบโคนนะครับผม ขุดลอกคลองใส่ไก่ขึ้นมากลบโคนแล้วก็ใส่ปุ๋ย แต่ยังมีเศษ นี่ครับขี้วัว ครับ พี่น้องที่ รับพันธุ์ไปปลูกนะครับผมซื้อพันธุ์ไปปลูกนะครับจากทางสวนนะครับเป็นอย่างไรแน่ก็คอมเมนต์กันไปนะครับผม ว่า ค่าที่ซื้อไปนะครับผม ปลูกติดบอนะครับผมถ้าปลูกตาม วิธีที่ผมแนะนำก็ คงจะบ่มีปัญหาอย่างนะครับ การดูแลก็ให้น้ำอย่าให้ขาดนะครับ ต้นนี้ต้นข้าวโพดหวาน โซนนี้จะเป็นโซนผักหวานป่าครับบนข้างบนนะครับแล้วก็จะมีผักก้านตรงนะครับเริ่มแตกยอดแล้วนะครับผักก้านตรง การออกยอดก็ออก เกือบพร้อมๆกันกับผักหวานป่านะครับแต่ว่าต้นนี้ผมยังบ่ทันเก็บ เมล็ดพันธุ์นี่ครับ เมล็ดพันธุ์เต็มเลย นี่ครับ นี่ครับเมล็ดพันธุ์ผักก้านตรงนะครับใครยังไม่เคยเห็นนะครับ ออกเป็นเม็ดอย่างนี้นะครับผม เม็ดแก่ก็เริ่มมีแล้วนะครับ ก็จะเก็บปลูกเป็น สวน เป็นรั้วกินได้นะครับใช้ทำเป็นรั้วกินได้ได้นะครับผักก้านตรงปลูกเป็นแนวเป็นแนวรั้วนะครับ ยอดของเขานะครับเห็นไหมครับพี่น้อง สรรพคุณก็มีหลากหลายเลยนะครับผม สำหรับยอดอ่อนนะครับผมก็ จะมีสรรพคุณในการเจริญอาหารนะครับผมเอามาลวกกินหรือเอามานึ่งนะครับลองก้น ลองก้นหม้อเอ่อลองก้นปลานะครับ ลองก้นหม้อนะครับเวลาจะนึ่งปลานะครับก็จะทำให้ เนื้อปลามีรสชาติหวานนะครับ แก้ตานขโมยนะครับในเด็กน้อยที่ ขาดสารอาหารนะครับบ่ค่อยบ่ค่อยอยากกินข้าวกินน้ำนะครับ นี่ครับ กำลังมีเม็ดครับ พวกเปลือกพวกรากอย่างนะครับก็เอามาต้มอาบได้นะครับผมพวกเปลือกเขานะครับ แก้ผดผื่นคันต่างๆนะครับ มือเหน็บชาอย่างพวกนี้นะครับก็สามารถใส่ต้นใส่รากนะครับเอามา ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วก็ เอามาต้มอาบได้นะครับผม กำลังออกยอดเลยครับ นี่ครับกำลังออกยอดใหม่ เก็บเมล็ดพันธุ์แล้วผมก็จะตัดแต่งกิ่งลงมานะครับบ่ให้ต้นเขาสูง เม็ดพันธุ์เต็มเลยครับนี่ครับ มีเมล็ดพันธุ์ทุกต้นแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะเพาะใหม่ครับ ผักหวานป่าโซนนี่ก็ยังบ่งามปานใดนะครับ เพราะว่าการใส่กันตรงเป็นไม้พี่เลี้ยงก็ยังบ่ยังถือว่าบ่ทันได้ผลนะครับ ครับ ปีหนึ่ง จะครบหนึ่งปีแล้วครับผม ยังยังบ่งามเลยครับ เดี๋ยวผมก็จะแก้ไขต่อไปครับผม โซนนี้ไม่สวยแต่ข้างบนก็เริ่มสวยแล้ว การปลูกผักก้านตรงนะครับพี่น้อง ผักก้านตรงสามารถขยายพันธุ์ด้วยการสับรากได้นะครับ เหมือนผักหวานป่าเลยครับ ต้นนี้แตกออกเป็นพุ่มเลยครับ เพราะว่าผมขุดปลูก ขุดขุดหลุมเตรียมจะปลูก อ่า มะขามเทศ ก็พอดีไปโดนรากของผักก้านตรงเบิ่งพี่น้อง ตอนนี้เต็มเลย อันนั้นก็แมนนะครับนะ นู่นมองเห็นเล็กๆ ปลูกง่ายครับผม ถ้าติดแล้วนะครับ ก็สามารถขยายพันธุ์โดยการสับรากได้นะครับ ผักก้านตรงครับ ส่วนนี้จะเป็นถั่วแห่นะครับ ถั่วแห่ยักษ์ ถั่วแห่เกษตร ก็จะเริ่มเก็บเมล็ดพันธุ์แล้วครับ โตไวนะครับ เป็นไม้ร่มลำไรให้กับต้นอื่นๆได้นะครับ เพื่อจะปลูกต้นไม้นะครับ ก็เอาถั่วแห่ไปลงก่อนนะครับ เพื่อให้เขาเป็นร่มไม้พี่เลี้ยงนะครับ ถ้าแดดเกินไปก็จะเฮ็ดให้ต้นไม้เหลืองตายนะครับ ต้นนี้เป็นขนุน จำชื่อบ่ได้แล้วครับ เคยลงคลิปไปอยู่ครับ เวลาผมปลูกผมก็จะลงเป็นคลิปวิดีโอไว้นะครับ จะได้จำได้ว่าเป็นพันธุ์อิหยังพันธุ์อิหยังนะครับ ขนุนปลูกหลายสายพันธุ์เลยครับครับ โซนนี้ก็จะเป็นผักสวนครัวเป็นพริกมะละกออะไรพวกนี้ครับ มะละกอต้นนี้ก็กำลัง กำลังงามครับ ต้นนี้เป็นหม่อนเชียงใหม่ ใบเป็นจั่งซี้มันเป็นอิหยังน้อพี่น้อง เนี่ยครับ ใบเขามีอาการแปลกๆ ใบหงิก เดี๋ยวจะลองเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาใส่เบิ่งครับ โซนนี้จะเป็นข่านะครับ ที่ขยายพันธุ์ ก็ปลูกไปเบิ่งครับ ต้นนี้ปลูกใหม่ ปลูกใหม่ กำลังมีหน่อครับผม กำลังติดแหละ มีหน่อขึ้นมาแหละ ถือว่าติดดีแล้วนะครับผม ถ้ามีหน่อออกมาอย่างนี้ติดดีแล้ว ลำแก่พวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะสางกอออกนะครับ สางกอออกแล้วก็พรวนดินใหม่ นี่ครับ ปลูกใหม่ติดบ่แหละ ติดหมดแล้วที่ปลูกใหม่ มีลำมีหน่อขึ้นมาแหละ ก็ลองคิดเฉลี่ยเล่นๆนะครับผม ถ้าปลูกหลายๆกอนะครับ หน่อพวกนี้นะครับ ผมจะจิ้มขายหน่อละประมาณหนึ่งบาทนะครับผม หรือสองหน่อบาทนะครับ คิดผมจะคิดจังซี่นะครับ ผมถึงปลูกข่าหลาย ผมจะจิ้มไปขายตามร้านค้าชุมชนนะครับผม เฮ็ดเป็นมัดไว้นะครับ เอาไปส่งเพิ่น มัดละสิบบาท ยี่สิบบาทนะครับ ครับ คุ้มฟาง กำลังมีหน่อครับนี่ อันนี้เป็นลำเก่านะครับ ที่ปลูกใหม่ อ่า เดี๋ยวก็เอามีดตัดนะครับ เดี๋ยวจะกระทบกระเทือนรากเขา ลำเก่าแห้งไปก็ตัดออก ครับ กำลังเริ่มแตกกอ นี่ครับ การดูแลบำรุงก็เคยลงคลิปไว้แล้วนะครับ ถ้าใครเข้ามาเบิ่งใหม่นะครับ ยังบ่เคยเบิ่งวิธีการดูแลบำรุงข่าก็ลองกดติดตามไว้นะครับผม เพื่อจะมีคลิปแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ ก็สามารถเข้าไปชมได้ที่หน้าช่องนะครับ เป็นคลิป <coughs> การปลูกข่า การบำรุงข่านะครับ ก็นี่ผมปลูกใส่สองแง่งนะครับ ผมปลูกสองลำจั่งซี้นะครับ ลำแม่สองต้นนะครับ แล้วก็จะมีแง่งอ่อน ตอนนี้ก็กำลังติดแล้วก็แตกกอเลยนะครับ นี่ครับ ลำนี้ เก็บไปเป็นต้นพันธุ์ซะก่อนนะครับ เก็บไว้เป็นต้นพันธุ์ เดี๋ยวลำนี้นะครับ เขาก็จะแตกกอออกมาใหม่นะครับ ครับ ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับ ที่เอามาฝากครับผม ถ้ามีหยังอัปเดตนะครับ ก็จะมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับผม นี่ครับ ระบบน้ำ เดี๋ยวผมจะเปิดทดลองให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ เพราะว่ามื้อนี้ผมทดลองแล้วนะครับ ได้รดน้ำไปแล้วนะครับ รดน้ำในสวนเป็นบางส่วนไปแล้วก็ยังมีความชุ่มชื้นอยู่นะครับ เดี๋ยวถ้าทดลองระบบน้ำก็จะพาพี่น้องเบิ่งสวนอีกรอบหนึ่งครับผม มาเบิ่งการเปลี่ยนแปลงต่างๆนะครับ ต้นทุเรียน โอเคครับ เป็นสวนน้อยๆข้างบ้านครับพี่น้อง เป็นการใส่เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ในกิจกรรมวันว่างครับ ค่ะ แตกกอหมดแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอามาฝากเพียงเท่านี้ครับผม ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกกิจกรรมวันว่างครับ สวัสดีครับ